ลงไม่ได้มันแต่ก็ไม่กล้าลงว่ะ น้ำใสมาก น้ำใส เห็นน้ำปะแบบสีมัน น้ำมันใสมันใส่ผงไอ้นั่นแหละผง blue sea อันนี้ไม่ใช่ blue sea นะทุกคนอันนี้เป็นของจริง ซูมให้ดูเลย มองอะไรไม่เห็นเลยแสงมันมืดมาก ไม่ได้ใช้ blue sea แต่อย่างใด เป็นสีธรรมชาติกอไผ่ โอ้ยโอ้ยเกือบตกมันสุด เนี่ยทุกคน ตรงนี้ก็เป็นป่า แต่ป่านี้มันโดนโค่นแล้วเขาจะสร้างอะไรไม่รู้เห็นเพิ่งมาเห็นว่าเขาโดนโค่นไปแล้ว สวยมาก ลงได้ไหมนี่นี่มันซุดมันซุดมันซุดผมกลัวมันตกไปข้างล่างซุดนะเนี่ย พื้นมันสไลด์อ่ะไม่กล้าลง นั่นคืออะไรอ่ะไปดูถ่ายป่ะ น้ำใสคือหยังนี่ นี่น้ำธรรมชาติแบบน้ำอะไรเนี่ย นี่ น้ำใสคือหยังจะใส่ผงไงนะ นี่น้ำไตดีหรือว่าหยังนี่
น้ำของมันเดิมเดิมมันเลยสี
สวยมันไอ้ผงไอ้นั่นเห็นอยู่ในร้านค้า ผงเปลี่ยนสีน้ำมันใส่ผงนั่นปะ น้ำสีมันกัน
เดี๋ยวมาเฮ็ดทางข้ามลง
นี่สุดปะ น้ำใสมาก นี่นะก็5 นาทีนะ